ซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมได้เปิดงานมหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่ สามสิบหก เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในการแก้หนี้ครัวเรือนที่จังหวัดน่านครับ ที่โรงแรมน้ำทองอำเภอเมืองน่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเปิดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนครั้งที่ สามสิบหก ที่จังหวัดน่านเพื่อช่วยเหลือประชาชนในการแก้หนี้ภาคครัวเรือนรวมทั้งการแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาการแก้ไขปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์การแก้ไขปัญหาบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลโดยมีนายเฉลิมชัยบัวจันอัดผู้ตรวจราชการกรมบังคับคดีนายกฤษเพชรเพชรบุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านให้การต้อนรับ
สำหรับการจัดงานมหกรรมไก่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนที่จังหวัดน่านครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาสถาบันการเงินต่างๆโดยมีลูกหนี้เข้าร่วมโครงการ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เป็นลูกหนี้ก่อนฟ้อง สี่พันสิบห้า ราย ทุนทรัพย์รวมกว่า สองร้อย ล้านบาท และลูกหนี้หลังฟ้อง ห้าร้อยสามสิบหก ราย ทุนทรัพย์รวมกว่า เก้าสิบหก ล้านบาท
พร้อมกันนี้นะครับได้มอบเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหายในคดีอาญาสี่รายครับเป็นเงินจำนวน สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ บาทมอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน หกสิบ มอบป้ายให้ความช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สามสิบหก รายครับ